ทำหน้าแบบหืมอันนี้ปะอันนี้ปะโอ้โหหาวแล้วนี่ง่วงแล้วนี่ฮะ โอ้ตาโตเลย
ถอนใจอยู่
ตาโตเลยเอาไหมเอาไหม ฮะเอาไหมอันนี้อะไร ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม เอาไหมเอาไหมเอาไหมคะเอาไหมของหนูไหมลูกของหนูไหมลูกมองหมาม้าอยู่มองหมาม้าอยู่ ร้อนไปไหมแม่ดูร้อนไปไหมโอ้หมับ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 เลยหมับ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 เลยโอ้ยอ่ะหมับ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 โอ้ยหมับหมับหมับ โอ้ บับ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 เลยโอ้ยอร่อยไหมอร่อยไหม ตกลงง่วงหรือหิวง่วงหรือหิวคะ
พอๆกันมั้ง
<laughs> ง่วงหรือหิวคะเลยโอ้ยแล้วมืออะมือทำอะไรมือทำอะไรนี่จับนี่ไว้อ่ะจับนี่ไว้
จับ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 กลางคืนจับดีอ่ะ
มือจับไว้ อ่ะจับนี่ไว้อ่ะ
จับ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 คนนั้น
จับนี่ไว้อ่ะจับขวดนมไว้จับขวดนมไว้ค่ะดีมากดีค่ะเก่งมากเลยลูก กินเองได้แล้วค่ะลูกเก่งมากเลยค่ะลูกอ่ะจับไว้ค่ะ อ่ะจับไว้ค่ะเนี่ยจับเองกินเองได้แล้วเนี่ยโอ้สบายแล้วเนี่ย กินเองได้แล้วค่ะใช่ไหม กินเองได้แล้วค่ะมุนินกินเองได้แล้วต้องไปนอนหน่อยต้องเอน